มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับประสบปัญหาคือสั่งซื้อวาล์วออโต้กับตัวบอลวาล์วก็มาหลายคนหลายๆท่านนะครับไม่ใช่แต่ผมนะครับ หลายท่านสั่งซื้อทำไม่เป็นนะครับพอไปใช้ของเองแล้วทำไมมันไม่ติดมันเกิดปัจจากสาเหตุอะไรปัญหาอะไรวันนี้ผมจะมีคำตอบให้สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่สั่งซื้อนะครับโดยที่ไม่ที่ทำไม่เป็นและสั่งซื้อของคนอื่นมาใช้เองครับแต่แล้วพอพอมาใช้แล้วมันไม่ติดมันเกิดจากสาเหตุอะไรวันนี้ผมมีคำตอบไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก pvcgas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับ <coughs> คลิปที่สามเจ็บคอวันเดียวนะครับสามคลิปรวด ตามหัวคลิปที่ประจวบไปครับ <coughs> เอฟ ซี ถามผมมา เกี่ยวกับ วาล์วออโต้และก็บอลวาล์วเพราะ เอฟ ซี ทำไม่เป็นสั่งซื้อไปแล้วนะครับหลายๆคนจากหลายๆเจ้าครับพอสั่งซื้อไปแล้วประสบปัญหาคือ ไปใส่ของเองแล้วมันไม่ติดมันต้องมีมันมีมีวิธีมันมีสาเหตุอะไรที่มันไม่ติดและต้องแก้ยังไงเพราะ เอฟ ซี ทำไม่เป็นแล้วทีนี้ไปใช้แล้วตัดเข็มก็ตัดไม่เป็น เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับผมแนะนำอย่างนี้กันครับเพื่อนสมาชิกครับในวาล์วออโต้กับบอลวาล์วแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านครับไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าอ่าเห็นอยากได้ เลยสั่ง เราต้องศึกษาให้ดูดีก่อนนะครับพี่ครับไม่ใช่ว่าเราสั่งไปแล้วเราจะใช้ได้เลยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนอันดับแรก ความรู้เบื้องต้นก็คือ <coughs> ท่านต้องบอกได้ก่อนว่า ท่านจะทำด้วยท่อรังเพลิงนะครับที่จะทำอ่ะ มันขนาดเท่าไหร่ อันดับหนึ่งนะครับขนาดเท่าไหร่สอง ท่อรังเพลิง ความยาวเท่าไหร่ ขนาดเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ อันดับสามวางกลวยกี่กลวยวางกลวยระยะไหนท่านต้องบอกให้ชัดนะครับถ้าท่านบอกไม่ชัด <coughs> พอท่านสั่งซื้อไปแล้ววาล์วออโต้หรือว่าบอลวาล์วหัวบอลแก๊สครับ มันจะใช้ไม่ได้เพราะมันจะไม่ติดนะครับพี่ครับที่เขาจูนไปแล้วนะครับพอไปใส่ของไปใส่ของท่านครับมันจะไม่ติด หลายคนบอกว่า เขาบอกว่าเขา test มาแล้วครับพี่เขา test มาหลายรอบแล้วมัน test ยังไงก็ติด test ยังไงไม่ติดแต่ทำไมพอผมมาใส่มันไม่ติดอ่า <laughs> เหมือนผมบอกเมื่อกี้ครับสามหลักนะครับสามก็ หนึ่งท่อขนาดเท่าไหร่ที่เราจะทำท่อรังเพลิง สอง อ่าสี่สี่ครับผมลืมไปสองขนาดความยาวของท่อสาม กลวยที่จะวางกลวยระยะไหนวางกี่กลวยแล้วก็สี่นะครับใช้ระบบอะไร ระบบของมันนะครับ ระบบวาล์วเดียวสองวาล์ววาล์วออโต้ กึ่งอัตโนมัตินะครับอ่ะก็ นั่นก็คือทั้งหมดสี่ข้อครับอ่ะขอไปเมื่อกี้ผมพูดสามข้อจริงๆตามหลักจริงๆมันสาอ่ามันสี่ข้อนะครับอ่ะ คือท่องตั้งใจอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้กับส่วนมากบอลวาล์วจะไม่มีปัญหามันจะมีปัญหากับชุดตัวหัวป้อนแก๊สที่เป็นระบบออโต้นะครับ คือลักษณะอย่างนี้ <coughs> ทำไมถึงพูดพูดว่าท่อขนาดเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ กรวยวางระยะเท่าไหร่วางกี่กรวยและระบบที่ใช้ใช้ระบบอะไรคืออัตโนมัติหรือว่าธรรมดานะครับ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกรู้ไหมว่าในคนที่เขาทำนะครับเขาทำวาล์วออโต้เขาจะทำในชุดของเขาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาทำในท่อรังเพลิงสามสิบห้าเซนเขาก็จะใช้กับตัวสามสิบห้าเซนในการมาจูนเข็มตัด รูเข็มรูอากาศตัดเข็มเขาจะใช้ท่อท่อรังเพลิง สามสิบห้าเซนนะครับแต่ท่านไปใช้ในกับท่อรังเพลิงยี่สิบเซนมันได้ไหมครับมันไม่ได้นะครับเพราะแก๊สแต่ละตัวแต่ละอย่างมันจะเดินแก๊สมันจะไม่เหมือนกัน แก๊สนะครับ มันสั้นนะครับตัวท่อรังเพลิงสั้นครับแก๊สมันจะอั้นครับผู้บัญชีครับและทีนี้การตัดเข็มมันจะไม่เหมือนกันถ้าท่านเอาไปใช้แล้วมันติดถือว่าโชคดีแต่ถ้าเกิดประสบปัญหาคือเอาไปใช้แล้วไม่ติดมันจะมีปัญหานะครับพี่ครับเราต้องบอกได้ก่อนเพราะว่านะครับแบบในผมเคยเคยบอกสมาชิกหลายๆท่านหลายๆคนแล้วว่า คุณจะเอาไปใช้กับ ท่อขนาดเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าบอกว่าผมไปใช้กับท่อรังเพลิงสามสิบเซนครับท่อนิ้วครึ่งผมก็จะไปเทสกับท่อรังเพลิง นิ้วครึ่งความยาวอยู่ที่สามสิบเซนมันจะพอดีเป๊ะนะครับท่านไปใช้มันก็จะติดแต่ถ้าเกิดว่าผม <coughs> ผมไปใช้กับท่อ อ่าเอ่อท่อสามสิบห้าเซนอ่าสามสิบเซนแต่ท่านเอาไปใช้กับสามสิบห้าเซนสามสิบหกเซนนะครับ มันจะไม่ติดแล้วพอไปเปลี่ยนระวะระบบอีก ท่านจะไปใช้แบบกึ่งอัตโนมัติก็มันคงไปอีกแบบหนึ่งอีกนะครับมันจะเลยไม่ติดท่านต้องสั่งไอ้ตรงรุ่นท่านต้องบอกด้วยว่าคนที่เขาทำให้คุณนะครับท่านบอกว่าพี่ครับผมจะเอาใช้เป็นระบบนี้นะครับท่อความยาวผมขนาดนี้กลวยขนาดนี้ อ่าผมจะเอาวาล์วแบบนี้วาล์วออโต้ครับเขาจะตามไม่ถูกเขาจะจูนแก๊สได้ถูก เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านคงงงนะครับงงไม่เข้าใจว่ามันก็เหมือนกันหมดเลยพี่วาล์วออโต้อ่ะมันไปใส่กับต่อท่อขนาดเท่าไหร่ก็ได้ใช่ครับใส่ก็ได้แต่มันจะติดหรือไม่ติดเท่านั้นเองนะครับมันอยู่ที่สี่ปัจจัยหลักเน้นย้ำหนึ่งขนาดท่อ สองความยาวของท่อเพลิงสามระยะกรวยกรวยที่วางสี่ระบบที่เราใช้นะครับการจูนแก๊สมันจะไม่เหมือนกัน คงเข้าใจนะครับก็ <coughs> หลายท่านคงจะปวดหัวผมมีคนหนึ่งนะครับ เคยมาเล่าให้ผมฟัง พี่ครับ ผมทำไปเรียบร้อยแล้วครับส่งไปปุ๊บ ก็บอกว่าไม่ติด เพราะแสดงว่าเขาไม่เข้าใจหลักการคนที่สั่งนะครับก็ผมบอกแล้วนะครับท่านจะสั่งอะไรก็แล้วแต่ชิ้นส่วนนะครับแต่ละท่านแต่ละคนที่เขาทำอยู่ก็กรุณาบอกให้เขาชัดเจนแล้วกันครับว่าท่านจะใช้ระบบแบบไหนท่อลำเพลิงขนาดเท่าไหร่ครับเขาจึงจะไปเทสให้เขาจะจูนให้ตามระบบของเขานะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่า ถ้านะครับเอาไปใช้คนละอย่างกันถ้ามันติดโชคดีไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ติดครับเรียบร้อยครับ จูนไม่ติดแล้วทีนี้ทำไมครับส่งคืนนะครับส่งคืนให้เขาหรือว่าไม่รับของนี่ก็มันจะปวดหัวไปอีกมันจะเสียเวลาไปอีก อันดับแรกต้องให้ชัดเจนก่อนครับสี่อย่างที่ผมว่านะครับผมครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คงจะเข้าใจครับ ส่วนมากอ่ามันจะเป็นปัญหากับวาล์วออโต้นะครับผมครับไอ้บอลวาล์วมันจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เพราะบอลวาล์วมันก็โอ้มันก็ แก๊สมันจะวิ่งวิ่งดีกว่าแต่ตัววาล์วออโต้ครับเห็นไหมครับพอแก๊สพุ่งไวปุ๊บมันจะพุ่งออกด้านข้างครับพอเจอเจอพอไปเจอท่อลำโพงสั้นกับท่อลำโพงยาวหรือว่าระบบวาล์วเดียว หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ จูนของมันแต่นิดเดียวนะครับมันก็ไม่ติดแล้วนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยครับ เราใช้กับท่อขนาดเท่าไหร่ความยาวเท่าไหร่เราก็ต้องไปใช้กับขนาดเท่านั้นนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับบางท่านว่าโอ้มันใช่ครับพี่มันติดโอ้โหมันติดแล้วทำไมไม่แรงเลยอ่า <laughs> ก็เพื่อนสมาชิกไม่เข้าใจครับแบบว่า ติดแล้ว มันไม่แรงติดแล้วมันแรงมันคนละอย่างกันนะครับพี่ครับติดแล้วมันต้องแรงนะครับไม่ใช่ว่าติดแล้วมันไม่แรงครับเพื่อนสมาชิกต้องเข้าใจด้วยมันอยู่ที่การตัดเข็มการปรับจูนเข็มเท่านั้นเองครับมันก็แค่นั้นเลยครับแรงไม่แรงอยู่ที่ การตัดเข็มนะครับผมพี่ครับก็คงเข้าใจครับหลายท่านบอกว่าพี่จะตัดยังไงโอ้โห ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วเกี่ยวกับการตัดเข็มนะครับ เข็มก็อ่าอันดับแรกครับ คือ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง กรรไกรตัดเล็บครับอ่าเอาอีกเอาเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาอีกทีหนึ่งกรรไกรตัดเล็บตัดยังไง ประมาณสาม สามสี่ครั้งแล้วมั้งเกี่ยวกับการตัดเข็มนะครับก็พยายามอธิบายนะครับ ก็สมาชิกไม่เข้าใจครับ เข็มดึงไอ้ตึงแย่เข้าไปขนาดที่เราวัดแล้วว่าเราจะตัดขนาดเท่าไหร่ครับ เอาไอ้ตึงครับหลังนั้นก็บิดครับ บิด บิดในตำแหน่งที่เรา mark ไว้ครับบิดเราต้องบิดเข็มนะครับบิดแต่ว่า กรรไกรตัดเล็บมือเราต้องเราต้องหนีบให้ตึงตลอด บิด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 จนกว่าเข็มมันจะขาดถ้าบิดแล้วมันยังไม่ขาดก็ต้องบิดให้ขาดนะครับพี่ครับอย่าไปกึบนะครับแต่กึบเรียบร้อยเข็มบี้ครับรับรองว่าแก๊สไม่ออกเพราะ ปลายมันบี้นะครับพี่ครับก็คงเข้าใจนะครับ ก็วิธีการตัดเข็มผมอธิบายไปหลายครั้งแล้วนะครับหลายรอบแล้วนะครับก็ครั้งนี้ก็ไม่เป็นไรครับอธิบายรอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปที่หายไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ก็ไม่ต้องตกใจครับแล้วก็สบายใจได้เลยครับว่าผมไม่มีครับว่าจะเลิกครับมีแต่ จะตาจะจะสานต่อแล้วก็พัฒนาต่อเกี่ยวกับอ่า อาร์ DIY Pvcgas ครับก็คลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ไว้ด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับคลิปไหนติดเหลืองผมจะลบเหมือนเดิมนะครับติดแดงเขาจะลบผมจะลงคลิปไว้ตั้งแต่คลิปที่ไม่ติดเหลืองนะครับเพราะผมทำคลิปวิดีโอนะครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำผิดกฎหมายครับไม่ได้นะครับทำขายนะครับเพื่อนครับหรือการเป็นการค้านะครับเพื่อน เพื่อแล้วก็มีได้มีได้นะครับแต่มีเจตนาจะทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการและความบันเทิงเท่านั้นนะครับแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ อาร์ DIY Pvcgas ครับไว้เฝ้าสวนเฝ้านานะครับไล่นกไล่ปลาไล่หมาไล่แมวนะครับที่มาทำร้ายปศุสัตว์และก็การเพาะปลูกของเรานะครับพี่ครับก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ